แคนดี้รากแก่นประกาศเลือกข้างชัดเจนหลังเบิร์ดฟังแถลงสำนวนหลุดด่าคำหยาบ ต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยเมื่อพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผบช.ภูธร1พร้อมคณะร่วมแถลงข่าวการสรุปสำนวนการสอบสวนคดีแตงโมเสียชีวิตณห้องประชุมอมรวิวัฒน์อาคารอเนกประสงค์ภูธร1โดยตำรวจนั้นได้แถลงบทสรุปคดีแตงโมอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมโดยได้แถลงสาเหตุการเสียชีวิตของแตงโมว่าได้เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำพร้อมทั้งสั่งฟ้องผู้ต้องหา6รายในข้อหาหลักประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจากการสืบสวนพยานหลักฐานผู้ต้องหา6ปากพยานรวม124ปากเก็บวัตถุพยาน88ชิ้นพยานเอกสาร47ฉบับคลิป200คลิปมีเอกสารทั้งสิ้น 2,249 แผ่นซึ่งล่าสุดทางด้านของเบิร์ดเทคนิคแฟนของแตงโมได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางสตอรี่อินสตาแกรมเอาไว้ว่าอุบัติเหตุพ่อมึงดิลองเป็นแม่มึงดิควย บอกเลยค่ะว่าเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่เห็นหนุ่มเบิร์ดเดือดขนาดนี้และสงสัยอาจจะโยงเกี่ยวกับคดีของแฟนสาวหรือไม่อีกทั้งงานนี้แคนดี้รากแก่นนั้นก็ได้ประกาศเลือกข้างชัดเจนหลังเบิร์ดฟังแถลงสรุปสำนวนคดีของแตงโมหลุดด่าคำหยาบกลางอินสตาแกรมโดยเขานั้นก็ได้ระบุข้อความว่าเบิร์ดแฟนแตงโมโพสต์แบบนี้บวกหนึ่งเลยลุยไหมจะลุยด้วยแฮชแท็กแตงโมต้องไม่ตายฟรีขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ